สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องมีแนวมาฝากมาตอนอีกนะคะ อาจจะเป็นโชคไผก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการมาบอกโชคก็ได้ แต่มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู Official นะคะพี่น้อง สำหรับพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง ลูยูเพิ่นก็มาโพสต์ว่าจังสี่พี่น้อง เป็นเรื่องเล่าวของการโพสต์ที่เอ่อ บ่เคยเห็นเพิ่นขึ้นมาโพสต์แบบนี้นะคะ พี่น้องแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของความในใจ ของเพิ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่จะนำมาเว้าสู่ฟัง แต่ถ้าบอกว่าห้าลางคนบอกว่ามันจะเป็นโชคหรือไม่นะคะ พี่น้อง เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นมีรถทั้งหมดสี่คันเด้อพี่น้องเด้อเออ ต้องเป็นเรื่องเล่าวของการเอามาเว้าสู่กันฟัง ในสี่คันนั้นมีเลขทะเบียนอีหยังแน่นะคะ พี่น้องห้าลางคนก็สิว่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของโชคหมานขั้นอ่อนนะคะจัดหนักจัดเต็มได้ แต่เรื่องเล่าวของการที่เพิ่นมาโพสต์วางสี่แม่พี่น้อง เป็นเรื่องเล่าวของโพสต์ความรู้สึกจากใจของพ่อกานต์ชัยแต่สำหรับแม่พญาสายซ่อมหาลังผูลังคนก็ว่า อ่า พ่อ พ่อกานต์ชัยนี่เพิ่นมีรถจากคันอ่า เพิ่นมีรถอยู่ทั้งหมดสี่คันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบัดนี้บ่รู้ว่ามีผู้ใด ไปคอมเมนต์ใต้คลิปเล่าเฮ็ดให้เล่าโมโหโทโสนะคะพี่น้อง เออ เฮ็ดให้เราได้เกิดความในใจว่าจังซี่แม่พี่น้อง เออก่อนอื่นเพิ่นบอกว่าขอขอบคุณนะคะ ในความขยันของผม เออ ขอบคุณโอกาสดีๆ จากบอสโจซ้อนุช ขอขอบคุณผลบุญพลาที่ได้มาจากลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC ที่ติดตามจนทำให้ผมได้มีวันนี้เพิ่นว่านะคะ พี่น้อง แล้วก็ขอบคุณคำดูถูกของคนอิจฉาเออ เอาตรงนี้มันเป็นที่มาได้พี่น้อง เออ ที่มาบอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะมายึดรถผม เออ อยากจะรู้ เออเพิ่นบอกวางสิอีกไม่นานเขาก็จะมายึดรถ อยากจะบอกทุกคนว่า เออ ถ้าไม่มีเงินเจ็ดหลักในบัญชี นี่คือพ่อกานต์ชัยเพิ่นตอบได้บัดนี้พี่น้อง มีผู้มาคอมเมนต์ว่า อีกบ่โดนเขาก็จะมายึดรถดอก เออ ออกมาเฮ็ดหยังหลายคันแท้ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง เออพ่อกานต์ชัยเพิ่นเลยตอบว่า ถ้าเพิ่นบ่มีเงินในบัญชีฮอดเจ็ดหลัก เออ เพิ่นจะบ่ดาวน์รถเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง แล้วผมก็จะไม่มีทางออกรถแน่นอน นี่คือที่เพิ่นตอบคนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้อง ถ้า อ่าไม่ต้องห่วงนะครับ ห่วงครอบครัวของคุณเองดีกว่าว่าซั่นแล้วว่าพี่น้องเออเอาตรงนี้คือพ่อกานต์ชัยเพิ่นจัดหนักนะคะพี่น้องเออและที่สำคัญก็คือสิ่งที่เพิ่นได้มาเพิ่นได้มาจากความขยันของเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดเห็นแน่ว่าพ่อกานต์ชัย เพิ่นขยันมากหน่อยส่ำใด เพิ่นลงคลิปมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่ายี่สิบคลิป หลายผู้หลายคนว่าเราสิเมื่อยบ่พี่น้องเออนั่นคือความเมื่อย ความเหน็ดเหนื่อยของเรา นะคะพี่น้องเราถึงได้มาซึ่งคำว่าบัญชีเจ็ดหลัก หลายผู้หลายคนอาจสิบ่ฮู้เราก็เลยบอกให้ฮู้ซะในคลิปนี้ละเนาะพี่น้องเออเอานำมาอ่านให้ฟังนะคะพี่น้องแต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นขอขอบคุณนะคะพี่น้องนะคะเพิ่นขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนนะคะพี่น้องเออที่ฮักนะคะเราจะ รักและดูแลกันตลอดไปนะคะโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี่นะคะพี่น้องเพิ่นได้โพสต์รูปรถเพิ่นมาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้ ว่ารถพ่อกานต์ชัยเพิ่นหมายเลขหยัง นำเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแอดเพนเองก็จะลงให้เบิ่งทั้งหมดสี่คัน นะคะ บาดนี้แอดเพนเองก็ซูมเออสามารถจะบอกหมายเลขรถได้นะคะพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปที่มีทั้งความโหดอ่าความมั่นนะคะพี่น้องแล้วก็มีความห้านะคะแล้วก็มีความโศกเด้อเดี๋ยวไอ้เพ่นสิบอกสำหรับรถตู้นะคะเอ่อ พ่อกานต์ชัยเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นรถบ้าน ไปไสมาไสก็สิสะดวกในการที่จะได้พักได้ผ่อนมีหมองรับหมองนอนมีห้องนงห้องน้ำส่วนตัวนะคะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นรถตู้รถบ้าน หมายเลขนะคะพี่น้องสองเจ็ดศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วขั้นที่อีกขั้นหนึ่งของเราคือขั้นที่สอง เราออกมาวางได้ใดนั่นแหละนะคะพี่น้องเป็นรถเจ็ดที่นั่ง อ๋ออันนี้คือเพิ่นมีก่อนหน้านั่นแล้วนะคะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นรถมิตซูสีดำเจ็ดที่นั่งเด้อพี่น้องเด้อหมายเลขเก้าห้าสี่แปดนะคะพี่น้องท่านใดที่จะนำไปนะคะเพื่อการเสี่ยงกับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพร้อมกันนี้ก็สิมีรถโตโยต้าแคปอีกคันหนึ่งเพิ่งออกตามมาติดๆนะคะพี่น้องเป็นโตโยต้าสองห้าเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเอาจัดไปส่วนรถคันเขียวนะคะพี่น้องคงจะเป็นคันเก่านะคะพี่น้องที่เราออกมาตั้งแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกประมาณนั้นเป็นรถคันเล็กๆนะคะพี่น้องเป็นมิตซูบิชิรถเก๋งหน่อยนะคะพี่น้อง แอดเพนเบิ่งบ่ออกนะคะพี่น้องหลายคนหลายท่านที่ฮู้ก็บอกหมู่เลยเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกหมู่เลยเด้อว่าคันสีเขียวมิตซูนะคะคันน้อยๆเนี่ยนะคะพี่น้องรถเก๋งหน่อยนะคะพี่น้อง มีหมายเลข ว่าจังใดเออเลขทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยคันนี้ คือเลขหยังนะคะพี่น้องเอาตามนั่นไอ้เพ่นเองได้บอกทั้งหมด สามคันนะคะพี่น้องส่วนคันที่สี่เบิ่งบ่ออกพี่น้องเออตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เขามารับชมอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะพี่น้องหรือรู้ว่าคันเขียวทะเบียนหยังบอกหมู่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พร้อมกันนี้ท่านใดที่เขามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 Official นะคะพี่น้อง ซื้อกันยาวเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปพี่น้องอีหลาน้อยกับพ่อโจก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนคือเก่านะคะขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สู้ผู้สุคนที่เขามารับชมด้วยจ้าเด้อเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
พ่อแม่แม่ FC จ๋า
หนูสิได้ล้านหนึ่งบ่
หนูสิได้ล้านหนึ่งบ่จ้า
สะ สายตรงจากญี่ปุ่นนะจ๊ะนี่ เบิ้งเบิ้งเพิ่นตอบว่าจะได้ไหมล้านหนึ่งน่ะ
ได้
อันอันอันพี่น้อง FC พลังเงียบตอบให้ลูกชื่นใจได้ได้บ่ล้านหนึ่ง ได้เพิ่นว่าได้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 เลขสามแสนกว่าลูก
รุ่นรุ่นรุ่นน้ำลูกได้เลยนี่
ขมดใช่ มุเจ้าบ่ต้องทายเด้อเจ็ดมือนั่นมาทายอยู่เมืองไทยพี่ <laughs> อุ๋งอิงบอกจะไม่ถ่ายเจ็ดวัน
เออ